มาเด้อจ้ะยำวุ้นเส้นจ้ะ ยำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ โอ้ยพริก บ่ทันกล้ากินซีฟู้ดจ้ะ อืม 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 แซ่บ ถ้าต้องการกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อจ้า อืม อืม มื้อนี้น้องพาลินาครบหกเดือน แม่ย่าเพิ่นก็ อั่น เพิ่นก็เชิญเนาะจ้ะ บ่แม่นเชิญแบบว่า นัดเนาะจ้ะ นัดกิน สิบ่แม่นขนมเค้กอีกอีกนั่นบ่จ้ะ เพราะว่าคนรัสเซีย เวลาวันอิหยังแบบ ดีดีเพิ่นก็มัก อั่น นัดกันกินข้าวกินเค้กจั่งซี้แหมจ้ะ อืม อ๋อ แซ่บจ้ะ คันถ้าต้องการกินหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ อืม พี่น้อง วุ้นเส้นสองห่อจ้ะ อืม อืม พ่ออุ้มลูกลงไปเล่นข้างล่างจ้ะ ไปเล่นกับแม่ย่าพ่อปู่ ตอนมาเป็นสะใภ้ฝรั่งแรกๆก็แม่ย่าก็บ่ได้มักเด้อจ้ะ เพิ่นก็บอกลูกชายเพิ่นว่า เอ้า คือไปเอาคนมีลูกติด เพิ่นว่า อันนี้คือเพิ่นเว้าสู่ฟังเองเลยเดะจ้ะแม่ย่า ตอนที่เพิ่นแบบว่ายอมรับเราแล้วน่ะแหมจ้ะ บัดทีนี้ลูกชายเพิ่นก็พิสูจน์ว่า เขารักเราเนาะจ้ะ เขาก็บอกแม่เขาว่าเขารักเราจั่งใดเขาก็จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ บัดทีนี้ ทีนี้เรามา มาอยู่กับเพิ่น ลูกชายเพิ่นก็ว่า เธอมาเป็นเมียฉัน เธอบ่ได้อยู่กับพ่อ พ่อฉันแม่ฉัน เธอก็บ่ต้องคิดอิหยังมาก เออ ผัวก็เข้าข้างเราอยู่นั่นแหมจ้ะ ผัวก็ข้างเราตลอด ก็เลยอยู่นำกันได้จ้ะ อืม คนรัสเซียนี่เด้อจ้ะ โอ๊ย ความสะอาดเพิ่นนี่สิแบบเนียบเลยเด้อจ้ะ แม่ย่านี่แบบ มักเฮ็ดความสะอาดแรงจ้ะ ได้ลูกไผ่ขี้คร้านมันจ้ะ <laughs> เนาะ แต่หวานก็เฮ็ดอยู่จ้า เฮ็ด อั่น หม้องที่เราอยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่เพิ่นก็ดีอยู่จ้ะ ช่วงนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจแล้วจ้ะ เพิ่นก็ยอมรับละ ช่วงแรกแรกเพิ่นก็จะมีเว้าแหน่ ให้ลูกชายเพิ่นว่า เออ คือเอาผู้หญิงมีลูก มีลูกแล้ว มีผัวมาแล้วอิหยังซี้แหมจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีลูกชายผู้เดียวเนาะจ้ะ อืม นั่นล่ะจ้ะ กับแม่ย่าก็บ่มีอิหยังหลาย บอกไว้เลยเด้อทุกคนคันผู้ใดได้ อั่น ผัวฝรั่ง อย่าไปยอมเขาเด้อจ้าช่วงแรกแรก คันเขาบอกเฮ็ดอิหยังจั่งซี้คันเราเฮ็ดบ่ได้เราก็เว้าไปเลยเด้อจ้า บ่แม่นว่าเขาบอกให้เฮ็ดความสะอาดตั้งแต่ชั้นใต้ใต้ฮอดชั้นเทิง เราก็เฮ็ด หลับหูหลับตาเฮ็ดเพราะว่ารักเขา มันก็บ่แม่นเด้อจ้า เราต้องเว้าจ้า อย่าไปยอม เรื่องเฮ็ดกับข้าวคือกันจ้า คันเราเฮ็ดบ่ได้หรือบ่อยากเฮ็ด เราก็ต้องคุยกันจ้า เว้าเลยว่า ฉันมาเป็นเมียเธอเด้อ บ่ได้เป็นมา มาเป็นแม่บ้าน อันนี้ก็เว้าเพราะว่า อั่น เห็นหลายคนเพิ่นเว้าเนาะจ้ะว่า ฝรั่งแต่งผู้หญิงไทยเพื่อมาเป็นแม่บ้าน มันก็บ่แม่นดอกจ้ะทุกคน อือ เราก็เฮ็ดหม้องที่เราอยู่นั่นล่ะจ้า แม่บ้านอิหยังกับข้าวเราก็เฮ็ดเท่าที่เราอยากกิน หวานนี่ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้ผัวกินตลอดเด้อจ้า เฮ็ดเท่าที่แบบเจ้าของกิน กินเอง คันเขากินนำได้เขาก็กิน คันเขากินนำบ่ได้เขาก็หาเฮ็ดอย่างอื่นกินจ้า อืม อ๋อ อืม อืม แซ่บ เดี๋ยวนี้เพิ่งบ่ายสามโมงจ้ะ ประมาณห้าโมงแลงแม่ย่านัดกิน นัดกินร่วมกันอีก อืม อืม